มาอีกโรคหนึ่งแล้วค่ะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ห้ามกลั้นปัสสาวะเลยนะคะ หน้าฝน สวัสดีค่ะ สำหรับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ใน อี พี สิบแปด นี้เป็นโรคที่ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาในช่วงหน้าฝนไปถึงหน้าหนาวนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะกลั้นปัสสาวะ แล้วก็มีปัญหาในการติดเชื้อได้ง่ายช่วงหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นโรคที่มักเกิดในท่านสุภาพสตรีมากกว่าท่านสุภาพบุรุษนะคะ มีการติดเชื้อจากแบคทีเรียเกิดขึ้นในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า urinary tract infection นะคะ จนทำให้เกิดความผิดปกติเกิดขึ้น พบได้ทุกวัยนะคะ ทุกเพศ แต่มักเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากผู้หญิงมีท่อปัสสาวะสั้นและอยู่ใกล้กับช่องคลอดและทวารหนัก แต่ผู้ชายเนี่ยมีท่อปัสสาวะยาวและอยู่ห่างจากทวารหนักมาก โอกาสติดเชื้อจึงมีน้อยกว่านะคะ แล้วต่อมานะคะ ในกรณีของการติดเชื้อเนี่ย ถ้าผ่านจากกระเพาะปัสสาวะก็จะผ่านทางท่อปัสสาวะได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อันที่หนึ่งเลยก็คือมาจากการกลั้นปัสสาวะนานๆนะคะ ทำให้เชื้อโรคในทางเดินปัสสาวะเจริญเติบโตได้ดี เมื่อมีการเจริญเติบโตได้ดีบางทีก็ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทำให้มีไข้นะคะ และผู้หญิงบางคนมีการดูแลสุขอนามัยบริเวณอวัยวะเพศไม่ดีพอนะคะ มีการทำความสะอาดไม่ถูกวิธี เช็ดจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ แทนที่จะจากด้านหน้าไปด้านหลัง โอกาสติดเชื้อจากช่องคลอดมาทวารหนักนะคะ มันก็เลยมีเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีการสวนล้างช่องคลอดด้วยยาปฏิชีวนะบ่อยๆ ทำให้แบคทีเรียตัวที่ดีที่คอยปกป้องอยู่บริเวณ บริเวณอวัยวะเพศเนี่ยนะคะ มีปัญหาถูกกำจัดออกไปนะคะ จึงเกิดการติดเชื้อได้ง่าย แล้วทำให้เราไม่มีภูมินะคะ สาเหตุตัวต่อมานะคะ ก็คือการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือผู้หญิงที่ฮอร์โมนเพศลดลงแล้วนะคะ เนื่องจากอายุมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นบริเวณเยื่อหุ้ม หรือเยื่อบุช่องคลอด เยื่อบุท่อปัสสาวะนะคะ ลดลง พอลดลงปุ๊บ ก็จะมีการติดเชื้อง่ายนะคะ ต่อมาผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ก็คือถ้าคุมโรคได้ไม่ดีก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่าเลือดเนี่ย มีน้ำตาลค่อนข้างสูง มีระดับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ร่างกายจึงไม่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคเลยนะคะ กลุ่มผู้ป่วยที่ต้องรับประทานยากดภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานนะคะ เป็นกลุ่มคนไข้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะ หรือกลุ่มคนไข้ที่รักษาอาการข้ออักเสบนะคะ ก็จะถูกให้ยากลุ่มนี้ไว้นะคะ ก็มีการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะง่ายในผู้ป่วยกลุ่มเหล่านี้ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใส่สายสวนปัสสาวะนานๆนะคะ จึงมีการพบการติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะคะ อาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ จินตนาการตามหมอปอไปเลยนะคะ ก็คือจะปัสสาวะบ่อย แล้วก็ออกน้อยๆนะคะ เหมือนกับปัสสาวะไม่สุด แล้วก็ถ้าเป็นรุนแรงขึ้นก็จะปวดหน่วงท้องน้อย ปวดแสบขัด แล้วก็เวลาปัสสาวะสุดเนี่ยจะรู้สึกปวดมากๆ บางคนจนมีเลือดหยดออกมานะคะ ปัสสาวะขุ่นบางครั้งก็มีกลิ่นผิดปกติ ในรายที่ ปัสสาวะนะคะ มีปัญหามีเลือดปนเนี่ย ก็คือรายที่เป็นมากแล้วนะคะ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยสามารถตรวจวินิจฉัยโดยแพทย์เนี่ยจะทำการซักประวัติก่อนร่วมกับการตรวจปัสสาวะนะคะ โดยเพาะโดยส่งเพาะเชื้อดูนะคะ ในกรณีที่เป็นซ้ำบ่อยๆ คือคนนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เป็นอีกนะคะ เป็นได้อีกขึ้นอยู่กับปัจจัยหรือสาเหตุที่หมอปอได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ถ้าคนเป็นซ้ำบ่อยๆ ควรตรวจอุลตราซาวด์ดูแล้วก็ส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะเพื่อเช็คความผิดปกตินะคะ เพราะว่าอาจจะมีนิ่วในทางเดินปัสสาวะหรือนิ่วในไตได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงไม่ให้ประมาทนะคะสำหรับแนวทางการรักษานะคะ ก็จะใช้ยาปฏิชีวนะประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วแต่ชนิดของยาแล้วก็แล้วแต่ลักษณะอาการของคนไข้ด้วยนะคะ เช่นยากลุ่มไตรเมโทรปินหรือยาไนโตรฟูแลนทิโอนินนะคะ โทนิน ในบางรายที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนก็อาจจะบรรเทาอาการด้วยยาทาช่องคลอดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่จะต้องได้รับทดแทนนะคะ หากเกิดการติดเชื้อซ้ำ แพทย์เนี่ยอาจจะตรวจระบบทางเดินปัสสาวะเพื่อดูอาการผิดปกติ แล้วก็อาจจะควบคู่กับการได้รับยาปฏิชีวนะนานขึ้นกว่าเดิมไปอีก ซึ่งระยะเวลาในการรับประทานยาหรือการให้ยาเนี่ยก็อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ โดยรวมผู้ป่วยแล้วก็จะต้องดูจาก ผู้ป่วยและจำนวนแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะด้วยนะคะ ส่วนในกรณีที่ สาเหตุอื่นๆที่อาจเจอได้อีกก็ถ้ารับประทานยาแก้ปวดชนิดคลายตัว คลายการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเราจะต้อง เอ่อ ดื่มน้ำตามให้เยอะๆ อย่าให้ความเข้มข้นของปัสสาวะสูงนะคะ เราก็จะไม่ติดเชื้อง่ายนะคะ ดังนั้น ผู้ป่วยเนี่ยถ้าจะซื้อยาทานเองเนี่ยไม่แนะนำ นะคะ อยากให้ได้รับยาตรงกับชนิดแล้วก็เชื้อเชื้อโรคที่จะทำการรักษาเพื่อไม่ให้ดื้อยาเนี่ยจะต้องมีการตรวจแล้วก็วิเคราะห์ทั้งผลเลือดผลปัสสาวะเป็นอย่างดีนะคะ การป้องกันและก็ดูแลตนเองของผู้ป่วย อันแรกก็คือต้องไม่กลั้นปัสสาวะ เมื่อรู้สึกปวดปัสสาวะก็ต้องบังคับตัวเองนะคะ ไปเข้าห้องน้ำทันที ผู้สูงอายุเนี่ยหลายโรคนะคะที่เป็นอยู่รวมทั้งเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยอาจจะทำให้นอนหลับนานๆ ไม่อยากลุกขึ้นมาปัสสาวะนะคะ ดังนั้นก่อนนอนนะคะจึงไม่ควรดื่มน้ำหรือรับประทานผลไม้ที่มีน้ำมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขอนามัยบริเวณอวัยวะเพศด้วยการทำความสะอาดจากด้านหน้าไปด้านหลังให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่สวนล้างช่องคลอดด้วยยาฆ่าเชื้อ แค่ใช้สบู่ธรรมดาธรรมดาก็เพียงพอแล้วค่ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปกำจัด เชื้อต่างๆที่อยู่บริเวณช่องคลอดหรือทางเดินปัสสาวะมากเกินไปนักนะคะ อีกข้อหนึ่งที่ต้องดูแลกันก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ แนะนำว่าควรไปปัสสาวะทิ้งแล้วทำความสะอาดร่างกายทันทีนะคะ แล้วก็มีการควบคุมโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะคะ เพราะถ้าไม่ควบคุมก็จะมีการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงของคนไข้เบาหวานเนี่ยจะทำให้ภูมิต้านทานต่ำลงก็จะติดเชื้อง่ายอยู่แล้วนะคะ สำหรับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนหากมีการติดเชื้อซ้ำๆอาจจำเป็นต้องให้ยาปรับฮอร์โมนแบบเฉพาะที่ช่วยเช่นยาเหน็บเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของบริเวณเยื่อบุช่องคลอด เยื่อบุท่อปัสสาวะเพื่อลดการติดเชื้อ แต่เนื่องจากการใช้ฮอร์โมนอาจมีผลข้างเคียงนะคะ จึงควรปรึกษาแพทย์ทุกครั้ง ผู้ป่วยที่ต้องรับประทานยากดภูมิต้านทานเนี่ยจำเป็นต้องปรับยาตามดุลพินิจของแพทย์นะคะ อันนี้ก็เป็น ประเด็นนะคะที่จะต้องเตือนกันไว้นะคะ คราวนี้ในกรณีที่เราปัสสาวะบ่อยมากกว่า ห้า ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าคิดว่าเป็นแต่โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ อาจจะมีสาเหตุจากอื่นๆได้ดังนี้ อันที่หนึ่งนะคะ ไตเนี่ยอาจจะขับปัสสาวะมากกว่าปกติ จากสาเหตุต่างๆ เช่นดื่มน้ำมาก รับยาขับปัสสาวะ เนื่องจากเป็นโรคหัวใจหรือโรคความดัน ก็จะมียาขับปัสสาวะให้ นะคะ พอขับไปแล้วก็ความดันก็ลงนะคะ ในคนในคนไข้เบาหวานและก็ความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจนะคะ ส่งผลให้ปัสสาวะที่มากักเก็บในบริเวณกระเพาะปัสสาวะเต็มเร็ว ความจุของกระเพาะปัสสาวะมันเล็กลงก็เต็มเร็วนะคะ ถ้ามีปัสสาวะบ่อยกว่าปกติมากกว่า ห้า ครั้งต่อวันเนี่ยต้องตื่นมาปัสสาวะหลังเข้านอนแล้วประมาณไม่เกิน สอง ครั้ง ที่สำคัญผู้ป่วยจะมีปริมาณปัสสาวะแต่ละครั้งเท่าคนปกติคือประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ซีซี เมื่อปัสสาวะต่อครั้งนะคะ เมื่อตรวจปัสสาวะจะไม่พบการติดเชื้อควรไปหาแพทย์เพื่อหาสาเหตุต่อไปที่เป็น ลักษณะปัสสาวะบ่อยอาจจะไม่ใช่กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะก็คือมีความผิดปกติที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะ ไม่สามารถกักเก็บปัสสาวะได้นาน พอปวดปัสสาวะก็จะต้องไปปัสสาวะเลยนะคะ บางคนเนี่ยทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง บางครั้งปวดปัสสาวะหลังหลับไปแล้วก็ต้องตื่นขึ้นมานะคะ อาจจะคืนนึงมากกว่าสองครั้งในการปัสสาวะ ครั้งหนึ่งก็น้อยกว่าปกติก็คือไม่ถึงสามร้อยซีซีนะคะ กลุ่มเหล่านี้จะเกิดจากหนึ่งนอกจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็พบมากในผู้หญิงแต่งงานแล้วอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เนื่องจากมีการอักเสบในช่องคลอดบ่อยๆ มีตกขาวมากกว่าปกติ ทำให้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยเคลื่อนเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะง่าย เพราะหลอดปัสสาวะผู้หญิงเนี่ยสั้นกว่าผู้ชาย แล้วก็อาจพบมีรูเปิดหลอดปัสสาวะที่ตีบแคบด้วยนะคะ ในคนที่ทำให้ในคนบางคนนะคะที่มีการมีเพศสัมพันธ์เสร็จนะคะ ก็อาจจะเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะ หรือซึ่งอาการที่ปัสสาวะบ่อยๆ ครั้งละน้อยๆ แล้วก็อาจเจ็บเสียวบริเวณปลายหลอดปัสสาวะ หรือบริเวณท้องน้อยเนี่ย มักจะมีอาการปัสสาวะไม่สุดต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะ แล้วก็รักษาอาการตกขาวนะคะ จะใช้ยาเหน็บ หรือยาขยายรูเปิดหลอดปัสสาวะนะคะ จึงจะหายขาด คือกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราต้องพิจารณาอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่สองของกระเพาะปัสสาวะ ขนาดของกระเพาะปัสสาวะเล็กไปขยายตัวออกไม่ได้ อาจจะเนื่องจากการถูกใช้รังสีฆ่ามะเร็งนะคะ รักษามะเร็งนะคะ ของปากมดลูก หรือเป็นวัณโรคกระเพาะปัสสาวะ ก็คือผนังกระเพาะปัสสาวะชั้นกล้ามเนื้อขยายเพื่อเก็บปัสสาวะมากไม่ได้ แล้วก็มีเนื้องอกขนาดใหญ่กดไว้ในมดลูก หรือหญิงที่ตั้งครรภ์มากกว่าหกเดือนมดลูกจะไปกดกระเพาะปัสสาวะไว้ทำให้เก็บปัสสาวะได้ไม่มากต้องไปปัสสาวะบ่อยๆในหญิงตั้งครรภ์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของการที่ว่ากระเพาะปัสสาวะเล็ก ต่อมานะคะก็คือมีสิ่งแปลกปลอมในกระเพาะปัสสาวะเช่นก้อนนิ่ว เนื้องอกขนาดใหญ่อาจทำให้กับอาจจะทำให้เราต้องไปปัสสาวะบ่อยๆแต่พบน้อยมากนะคะต่อมานะคะเป็นความผิดปกติทางจิตใจ เช่นภาวะเครียดจากงาน กลัวโรคภัยไข้เจ็บ มีปัญหาครอบครัวผู้ป่วยส่วนมากมักจะปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางวันหรือหัวค่ำ เมื่อหลับแล้วจะไม่ตื่นมาปัสสาวะอีก เนื่องจากไม่มีความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะนะคะในกลุ่มนี้ ต่อมานะคะเป็นกลุ่มของระบบประสาทควบคุมการทำงานของกระเพาะปัสสาวะมีความผิดปกติทำให้ผนังกล้ามเนื้อเนี่ยบีบตัวบ่อยๆ จำเป็นต้องมีการตรวจการทำงานของกระเพาะปัสสาวะด้วยเครื่องตรวจพิเศษ เพื่อตรวจการบีบตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็เช็คกล้ามเนื้อหูรูดด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพอย่างไรให้ห่างไกลโรคนี้ อันที่หนึ่งก็คือพยายามอย่ากลั้นปัสสาวะนานเกินหกชั่วโมงโดยไม่จำเป็น อันที่สองก็คือดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ประมาณ หกถึงแปด แก้วตั้งแต่เช้าถึงเข้านอนนะคะ ควรรักษาการตกขาวให้หายขาดนะคะ ถ้าหากมีอาการปัสสาวะบ่อยครั้งละน้อยๆทั้งกลางวันและกลางคืนต้องไปพบศัลยแพทย์ ระบบทางเดินปัสสาวะในทันทีนะคะ แต่ตอนนี้หมอปออยากให้ดื่มน้ำมากกว่า หกถึงแปด แก้วเป็น สิบถึงสิบสอง แก้วจะดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้เลือดไม่หนืดไม่ข้น แล้วเราเนี่ยไปฉีดวัคซีนกันมาแล้ว เลือดมักจะหนืดจะข้นง่ายต้องดื่มน้ำเยอะๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายนะคะ ทุกท่าน ต่อมามาดูเรื่องสมุนไพรค่ะ สมุนไพรมีห้าตัวนะคะ ที่ช่วยรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ อันที่หนึ่งก็คือพลูคาวค่ะ พลูคาวเนี่ยเป็นสมุนไพรเฉพาะเลยนะคะ ที่แก้การอาการอักเสบทั้งปวงและการติดเชื้อได้ มีสรรพคุณรักษาอาการขัดเบาหรือปัสสาวะออกกระปริดกระปรอยนั่นเองนะคะ เป็นยาขับปัสสาวะตำรับสมุนไพรจีนโบราณนะคะ และอีกทั้งยังช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะคะ ตัวรากและใบของพลูคาวช่วยในการขับน้ำเหลืองและขับของเสียได้ดี ตัวต่อมานะคะก็คือกระเจี๊ยบ นะคะ กระเจี๊ยบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่รักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ ทั้งแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารและช่วยลดอาการปวดแสบท้องน้อยนะคะ อันเนื่องจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ กระเจี๊ยบยังมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกก็คือช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดอาการบวมช้ำและรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ ต่อมาหญ้าหนวดแมวค่ะ ตัวนี้นะคะใบของหญ้าหนวดแมวเนี่ยเป็นตัวล้างพิษที่ดีมาก เนื่องจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยจะมีการ การตกค้างของเชื้อโรคในกระเพาะปัสสาวะ การดื่มน้ำของหญ้าหนวดแมวต้มแบบสะอาดแล้วจะช่วยล้างพิษแล้วก็ลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดแล้วก็ช่วยขับสารพิษออกมาทางปัสสาวะได้ นอกจากนี้ยังช่วยลดขนาดของก้อนนิ่วได้ด้วยค่ะนะคะ เพราะว่าเวลาเราเป็นนิ่วแล้วเนี่ยเรามักจะปวดหลังปวดเอวนะคะ เราก็ต้องพิจารณาดูนะคะ นางแย้มนะคะ นางแย้มเป็นไม้ดอกที่สวยงามนะคะ แล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่สมุนไพรตัวนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ใช้ทั้งใบและรากช่วยขับปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะเนี่ยมักจะมีความขุ่นข้นมีเลือดปนก็จะใสมากขึ้นหลังจากได้ ดื่มน้ำ น้ำต้มนางแย้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ยังช่วยทำให้ท่อปัสสาวะเราสะอาด แล้วก็ขับฤดูขาว แล้วก็ของเสียออกมาจาก จากช่องคลอดได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ พระเอกหาง่ายที่สุดนะคะ ก็คือมะละกอ มะละกอใครๆก็รู้ว่าช่วยรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ดีมาก เพราะใบและรากของมะละกอเป็นสมุนไพรชั้นดีนะคะ ที่ช่วยแก้อาการอักเสบต่างๆได้ จนกลายเป็นหนึ่งในส่วนผสมของยาแก้อักเสบ รากของมะละกอช่วยในการขับปัสสาวะและช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ด้วย นะคะมะละกอเนี่ยส่วนใหญ่ภาคอีสานเราปลูกกันเยอะนะคะเพราะว่าเน้นรับประทานส้มตำนะคะแต่เราเอาใบเข้ามานะคะมาคั้นน้ำมาตำแล้วก็คั้นน้ำแล้วก็ดื่มได้นะคะ ฝากนะคะวันนี้ว่าหน้าฝน ถ้าปวดปัสสาวะโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีอย่ากั้นปัสสาวะนะคะไปไปปัสสาวะเถอะนะคะแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยอย่าดื่มน้ำเยอะนะคะแค่จิบๆพอนะคะคุณก็จะได้ไม่ต้องลุกมามาปัสสาวะบ่อยๆแล้วก็รบกวนการนอนของตัวท่านเองนะคะแล้วก็จะได้ไม่มีผลต่อการขังตัวของปัสสาวะนานๆ ในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็มีติดตามผลงานของหมอปอได้ทาง Facebook นะคะดรวริศราดาวันแล้วก็ทาง YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะเป็น ไลน์ของกลุ่มสมุนไพรของวัดคีรีวงศ์นะคะภายใต้การดูแลของหมอปอนะคะเป็นสาขาที่สิบสามนะคะโดยมีพระอาจารย์มหาขวัญชัยนาคยุทธของเจ้าวาดวัดคีรีวงศ์เป็นผู้ดูแลด้านการรักษาด้วยสมุนไพรอยู่นะคะแล้วก็ส่งเสริม ให้เราเนี่ยหัดใช้สมุนไพรเนี่ยเป็นอาหารแล้วก็เป็นยาอย่างถูกวิธีเพื่อแก้โรคภัยต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปนะคะเบื้องต้นนะคะเขาบอกไว้ก่อนว่าโรคภัยทุกวันนี้เนี่ยมีเยอะแล้วก็หลากหลาย นะคะอยู่ที่เทคนิคการเรียนรู้การเข้าใจนะคะแล้วก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยหมอปอเคยเป็นแล้วก็ทรมานมากๆนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นนะคะเราก็รู้ละว่ามันเกิดขึ้นได้เนื่องจากอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ระบบไปปุ๊บเราก็ป้องกันและแก้ไขด้วยตัวเองวันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ถ้าทุกท่านคิดว่าสิ่งที่หมอปอแชร์มามีประโยชน์นะคะก็ฝากแชร์ต่อเป็นสะพานบุญช่วยกันและถ้าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเพราะว่าทางนี้ก็ศึกษาและรวบรวมข้อมูลแล้วมาสรุปให้เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสำหรับ อี พี สิบแปด นี้นะคะเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะขอบคุณค่ะ